กับ วันดีวันเตียงเตียงเนี่ยครับ ซานาดวงอาทิตย์เลยว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่กันที่สนามหญ้านะครับหน้า ที่ว่าการ อำเภอจุฬาภรณ์นะครับตอนนี้ ได้ให้ผู้ช่วยเลี้ยมนะครับปดทของเราได้มาตัดหญ้านะครับเพื่อเตรียมตามสถานที่สำหรับเฮลิคอปเตอร์นะครับจำนวนสองลำ ครับจะมาลงนะครับในสนามหญ้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับจะลงพื้นที่มาตรวจราชการต่อ วันจันทร์ที่ ยี่สิบนะครับตีถึงนี้ครับขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับชาวจุฬาภรณ์นะครับมาให้การต้อนรับนายกนะครับรวมถึงในส่วนของอำเภอและก็ส่วนราชการเองเนี่ยก็นำปัญหาความเดือดร้อนนะครับโครงการสำคัญสำคัญเนี่ยจะเสนอนะครับทางนายกรัฐมนตรีไปนะครับเพื่อที่จะให้อำเภอจุฬาภรณ์ของเรานะครับได้มีการแก้ปัญหาความเดือดร้อนนะครับได้รับการพัฒนาในวันข้างหน้าซึ่งก็มีการในการเตรียมความพร้อมเนี่ยก็ไล่ๆภาคส่วนนะครับที่จะมาได้รวมกันนะครับ เลยผมเองเนี่ยนะครับช่วงที่ยังไม่ได้ป้านมอบหมายภารกิจในฐานะรัฐป้องกันก็ขับเคลื่อนตรงไหนได้ก็ทำไปก่อนนะครับแต่ต่อวันใจนะครับเราตีหนึ่งครึ่งบ่ายโมงครึ่งบ้านเราเนี่ยในอำเภอก็จะเรียก หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคีเครือข่ายต่างๆก็มารวมประชุมเพื่อรับทราบนะครับเพื่อมอบหมายภารกิจเพื่อรวมกันทำนะครับเพราะว่าเราเจ้าจุฬาภรณ์นะครับความสามัคคีเนี่ย มีมากนะครับ ดูได้จากเต็นบาสโลบครับ มากันตัวแต่งหน้ามามืดผ้ามัวดินนะครับซึ่งบาสโลบก็จะมีเป็นอย่างหนึ่งด้วยนะครับที่จะเป็นกระบวนในการต้อนรับท่านนายกนะครับในหลายๆอย่างนะครับก็วันนี้ท่านธนาธนว่า ลัดจับยืนในสนามนานนะครับเร่งได้สักนิดนะครับเร่งไม่ค่อยออกครับเร่งไม่ค่อยเก่งเหมือนท่านธนาธนนะครับแต่ว่ายายเสียมเร่งเก่งว่านะครับแต่วันเทียงเทียงวันเลยดวงอาทิตย์เลยวันแล้วลัดจับข้าวยังไม่กินดีว่าเอ็นดูยายเลี่ยมมาแกตัดไม่เสร็จก็กินข้าวปลอมๆก็ยืนเป็นเพื่อนก่อน
ครับทำไปแล้วครับ
ยายเสียมมีอะไรมั้ง
ทำไปแล้วครับอ่าเดี๋ยว อ่าตรงนี้เรากำลังเตรียมสถานที่โอเคครับแต่ว่า รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมการเตรียมการหรือกิจกรรมอะไรที่เราเราต้องลงไปในพื้นที่ของท่านผู้ใหญ่เกษมด้วยใช่ไหมครับที่ที่ของพรุ่งนี้ครับก็รายละเอียดนิดนึงครับ
อ๋อครับ ครับมีครับ ครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ครับในคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของอำเภอเนี่ยนะครับที่นายอำเภอเป็นประธานมีท่านสาธารณสุขอำเภอเนี่ยเป็นฝ่ายเลขาเนี่ย เราก็ได้มีวางกรอบคร่าวๆว่าในสัปดาห์เจ้าฟ้าก็คือวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่คือว่าตึกวันที่สี่กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันคลายวันนะครับประสูติของไอ้ตันเจ้าฟ้ายิ่งนะครับถึงปีนี้ชาวาอำเภอจุฬาภรณ์เราเนี่ยไม่เคยมีงานประจำปีนะครับแต่ว่าอยากจะใช้โอกาสในวันสำคัญเนี่ยมาจัดเป็นงานประจำปีในสัปดาห์เจ้าฟ้านะครับ ถึงอำเภอจุฬาภรณ์เนี่ยครับเราเนี่ยเป็นคนเมืองของคนรักสุขภาพ เมืองของคนสุขภาพดี แล้วก็เป็นเมืองคนดีนะครับก็อยากจะในวางแผนว่าจะจัดงานวิ่งนะครับเพื่อที่จะ เอากิจกรรมเนี่ยเปิดเมืองจุฬาภรณ์นะครับให้ต่างคนในจุฬาภรณ์เนี่ยได้มารวมกิจกรรม รวมถึงคนในนอกพื้นที่นะรวมถึงเรามีโอกาสได้นำของดีจุฬาภรณ์ให้คนต่างคนข้างในและคนข้างนอกเนี่ยได้เห็นนะครับไม่ว่าเราพวกเครื่องแกงสามตำบลของตันเยเซมก็ดีหรือว่ากัวกลิง
อ่า
นะครับหรือว่าสินค้าโอท็อปหรือว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ของศูนย์เรียนรู้ของท่านผู้ช่วยธนาต้นนะครับก็อาจมีการออกบูธนะครับรวมถึง
อ่า
มีรายได้จากการนะครับจำหน่ายเสื้อ นะครับ แล้วก็ได้ไปมอบให้กับในส่วนต่างๆในการดูแลภาคประชาสังคมต่อไปนะครับแต่ในส่วนต่างไอ้อะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ไอ้ต่างผ่านในการพิจารณาการกรองตอนนี้อยู่ระหว่างออกแบบเสื้อนะครับแต่เส้นทางวิ่งเนี่ยผมมาสำรวจคร่าวๆแล้วนะครับแต่ว่า ตอนต่อเช้านะครับที่ห้าเนี่ยวันเย็นๆมานะครับถึงจะคลายคลายกับเวลาจริงของวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่เราจะเริ่มวิ่งในระยะสิบกิโลนะครับแล้วก็มีระยะห้ากิโลแต่ต่อเช้าวันเย็นเนี่ยจะทดสอบระยะสิบกิโลโดยเอานักวิ่งของชาวจุฬาภรณ์เนี่ยพวกที่ซ้อมอยู่ที่หน้าอบตนาหม้อบุญก็ดีคนแต่วิ่งอยู่แถวซ้ำตำบลก็ดีอยู่วิ่งวิ่งอยู่ตรงไหนก็ดีเนี่ยที่อยู่ในคนที่มีพื้นฐานการวิ่งอยู่แล้วเนี่ย มาทดสอบเส้นทางวิ่งว่ามันมันเก็ตไหมมันโอเคไหมแล้วก็เป็นที่น่าจะชื่นชอบของคนที่มารวมกิจกรรมกับเราหรือไม่อย่างไรนะครับต่อเจ้านะครับใครว่างก็ มารวมนะครับในการทดสอบเส้นทางวิ่งสิบกิโลกับปลัดจ้าบครับปลัดชวนวิ่งครับ
เอ้ยนะครับก็อีกฐานหนึ่งในเทปนี้นะครับก็คือท่าน ผู้ใหญ่เกษมนะครับท่านผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวเราตรวจสอบเส้นทางวิ่งก็ต้องผ่านพื้นที่ของทางท่านผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ก้าวไปก้าวไปส่วนหนึ่ง
อ่าเข้าไปส่วนหนึ่งอยากให้ทางท่านผู้ใหญ่นะครับอ่า บอกกล่าวๆนิดนึงครับเพื่อว่าเราวิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเจออะไรในพื้นที่ของฐานหรือว่าในการจัดงานที่จะเตรียมการที่จะต้อนรับทางท่านนายกที่จะมาเยี่ยมพวกเราในวันที่ยี่สิบเนี่ยครับกล้องดีกล้องชาวหมู่หกตำบลร่ำตำบลเนี่ยครับมีได้มั่งหรือหรือหรือมีส่วนไหนที่ทางท่านผู้ใหญ่อยาก ประชาสัมพันธ์นะครับก็ก็กราบเรียนเชิญทางท่านผู้ใหญ่ครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการประจำพันก็อยากชวนพี่น้องนะครับในหมู่บ้านในตำบลครับมารวมต้อนรับนายกนะครับเป็นประเด็นแรก ที่สำคัญ ส่วน กล้องดีนะครับกล้องแต่ละหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไม่ว่าแต่กล้องหมวกและนะครับกล้องตำบลกล้องตำบลต่างๆนะครับ มาโชว์ นะครับ วันที่นายกเดินทางมาเยี่ยมจึงเป็น โอกาสน้อยนะครับที่ผู้นำผู้บริหารระดับกลางระดับชาตินะครับลงมาสู่อำเภอเรานะครับ แต่ว่าในช่วง ไม่กี่เดือนมานี้นะครับก็ได้มีหลายๆคนมาเริ่มเข้าเยี่ยม จุฬาภรณ์เพราะนั้นเราก็รวมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับที่จะต้อนรับ ผู้ที่จะมาเยือนนะครับมาเห็นสภาพของบ้านเราแล้วก็จากการนำเสนอว่าเรายังอยากลำบากได้ตรงนั้นเพราะนั้นเราก็ ที่ต้องรวมกันกับพี่น้อง ในอำเภอนะครับก็คือเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดการจาการต้อนรับนะครับถ้าเขาประทับใจนะครับโอกาส ที่จะ ได้รับตอบรับในเรื่องของโครงการงบประมาณได้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพื้นฐานเลยของคนบ้านเรานะครับก็ไม่เกินกำลังของคนบ้านเราที่จะทำได้สำหรับผมกับฝาก กับพี่น้องนะครับให้รวมตอมดับกันวันที่ยี่สิบนะครับที่ท่านนายกเดินทางมาครับอย่างแค่นี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับอีกสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของอ่าท่านปลัดนะครับจะได้ทิ้งท้ายไว้กับพวกเราเพื่อมีประเด็นใดนะครับที่กันอ่าเติมเต็มนะครับในช่วงท้ายเชิญเลยครับ
ควางอีกนิดนึง ครับเราทุกกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะหน่วยงานในๆนะครับที่มาขับเคลื่อนในพื้นที่รวมถึงงานนี้ก็เป็นงานใหญ่ที่ผู้บริหารสูงสุดของประเทศก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับลงมาติดตามนะครับตัวราชการเนี่ยครับส่วนเราเป็นเจ้าบ้านดีๆนะครับในส่วนที่ว่าสร้างความประทับใจก็คือในเรื่องที่เรานะครับช่วยกันทำนะครับอย่างแรกเลยก็คือหน้าบ้านตัวเองนะครับหน้าบ้านหน้ามองนะเรื่องของความสะอาดเรื่องของการช่วยกันตัดหญ้านะครับบ้านไหนที่ว่าไม่ไม่ดอกไม้มาดับอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นหญิงที่ดีนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะในเส้นทางตั้งแต่เซเว่นนะครับที่มาอำเภอหรือยาวไปถึงควนโตนก็ดีเนี่ยนะครับถึงจะเป็นถนนสวยงามของอำเภอนะครับเป็นสิ่งดีเราอยากจะเปิดเมืองจุฬาภรณ์เนี่ยใครผ่านเข้ามาเนี่ยเกิดความประทับใจว่าเออนนเส้นนี้มันสวยจังหน้าบ้านมีต้นไม้สวยๆเพนนะครับไม่มีหญ้าเลยอะไรแบบเนี้ยมันเกิดความประทับใจนะครับในสิ่งที่ว่าแสดงว่า พี่น้องของเรานี่นะครับมีวินัยสูงนะครับมีการดูแลสุขอนามัยการดูแลความสะอาดใครผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่ได้เข้าไปในบ้านหลังบ้านแต่ว่าเห็นหน้าบ้านเห็นหน้านู้นเนี่ยก็เกิดความประทับใจแล้วก็ได้ไปบอกต่อฉะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ดีภาพพจน์ที่ดีของชาวจุฬาภรณ์รวมถึงมีการเตรียมการแล้วครับที่ผมบอกว่าเส้นทางการวิ่งเนี่ยในวันข้างหน้าเนี่ย หน้านู้นสวยงามหน้าบ้านหน้ามองเนี่ยเวลาคนผ่านหน้าบ้านเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการตรงนี้ก็ข้อความร่วมมือว่าปลูกต้นไม้กันหน้าบ้านนะครับทำหน้าบ้านให้สะอาดสวยงามสร้างความประทับใจแต่เนิ่นๆนะครับก่อน ตั้งแต่ก่อนวันที่ยี่สิบนี้หรือว่าระยะยาวก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่เราจะให้ ปีน้องนักวิ่งของรักสุขภาพมาทำกิจกรรมวิ่งในจุฬาภรณ์เนี่ยโดยที่มีเป้าหมายไม่ต่ำกว่า สองพัน คนครับ
โอเคนะครับเป็นเนื้อหานะครับจากสองท่านที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับเทปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านปลัดท่านผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้นำเทปนี้ไปสื่อสารนะครับกับกลุ่มต่างๆต่อไปนะครับขอบคุณทางช่องท่านมากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ